ทีมงานเกือบจะเมาแต่ยังไม่เมานะครับมาสร้างความบันเทิง และพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ ใต้ต้นแต่นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับนี่ถือว่าเฮ้ามาซอยงานกันสร้างสีสันนะครับกับทีมงาน2520เราไม่ใช่ว่านี่ว่าเสือสีไหนนะครับ มาถือว่าให้ความอนุเคราะห์งานประเพณีเฮ้า แต่หลายๆรุ่นนะครับผมเบิ่งแล้วเนี่ยนะครับมีจุดประสงค์อันดีงามนะครับมา เที่ยวงานบ้านเจ้าของนะครับแต่ก็มาด้วยความจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับจากมามวลมาซืน มืออื่นยังมวนคักกว่านี้ครับ เมื่อในบ้านที่เกียร์ขีดตมนะครับ ขีดตมม้วนขึ้น <laughs> มืออื่นมีขีดตมแน่นอนครับมีขีดตมครับ เดี๋ยวจะจัดให้เด้อขีดตม รุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็สนุกสนานด้วยกัน นะครับ
ทีมงานแม่บ้านหมู่ที่2เด้ออย่าเพิ่งกลับ อาจารย์นายกราชสารวัตรมีรางวัลพิเศษมอบให้มันว่า เดี๋ยวนี้เป็นหัวหอกของคุ้มเพิ่นมันว่า
เป็นรถฮอนด้านะครับฮอนแด้นะครับฮอนแด้เด้อ มารับกุญแจไม่มีแค่นั้นท่านจะกลับบ้านบ่ได้กับโต๊ะอยู่ครับ กระจบเลยครับเชิญทาง พิธีกรครับเพราะว่าจะได้ตัดสินแล้วก็มอบรางวัล